สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวทางกองทัพกะเหรี่ยง KNU ออกแถลงการณ์ถึงไทยอย่างน้อย ห้า ประเด็นนะครับ หลังจากสามารถยึดฐานที่มั่นของทหารพม่าได้ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ทางสำนักข่าวชายขอบรายงานว่าทางกองทัพกะเหรี่ยง KNU ได้สะกิดไทยจับตาแผนสร้างโรงงานนิวเคลียร์นะครับ หลังจากมินอ่องหล่ายตกลงกับปูตินชี้สุดอันตราย เชื่อว่าใช้พื้นที่เขตทวายหรือพะโค ในขณะที่การสู้รบตลอดแนวชายแดนรัฐกะเหรี่ยงยังดุเดือด ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปะตูซอรอนีโฆษกสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวชายขอบเกี่ยวกับแผนการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ซึ่งสภาบริหารแห่งรัฐ หรือ เอส เอ ซี พม่าร่วมกับทางการรัสเซีย ซึ่งจะสร้างที่พะโคหรือชายฝั่งทวาย ตรงข้ามจังหวัดกาญจนบุรี เขากล่าวว่าเรารู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่เท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ แต่รวมถึงคนไทยด้วย ที่พลเอกมินอ่องหล่ายไปพบกับผู้นำรัสเซียและออกแผนการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เป็นแผนที่อันตรายมาก หากจะพิจารณาเรื่องแผนพัฒนาพลังงานในพม่า เรามีแหล่งพลังงานและแหล่งก๊าซธรรมชาติมากมาย แต่กลับเลือกที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ตนอยากบอกว่าที่นี่คือการทำให้สถานการณ์อันตราย เพราะอาจเชื่อมไปยังแผนการพัฒนานิวเคลียร์ของพม่าที่วางไว้ในกรุงเนปิตอนะครับ เราอยากให้สังคมไทยทราบว่าสถานการณ์นี้ต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่งโฆษกของ KNU กล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าเหตุใดพม่าจึงเลือกพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่ทวาย ปะตุสรณีกล่าวว่าจริงๆ ประเทศพม่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติมีแหล่งพลังงานมากมาย แต่กลับเอาตรงนี้เพื่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ด้วยเหตุผลว่าโรงไฟฟ้าประเภทนี้ต้องใช้น้ำหล่อเย็นและต้องติดแหล่งน้ำหรือติดทะเล เรื่องแผนนิวเคลียร์ของพม่าไม่ใช่เพิ่งเริ่ม พม่าได้วางแผนตั้งแต่สร้างกรุงเนปิตอแล้ว ตอนนั้นทำกับเกาหลีเหนือแต่ก็ยังไม่สำเร็จ ตอนนี้มาร่วมกับรัสเซียเปลี่ยนความฝันของพม่ากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นความเป็นไปได้จริงแค่ไหน โฆษกของ KNU กล่าวว่า ข้อมูลที่มีก็คือเป็นไปได้ว่าจะสร้างที่พะโคหรือทวาย โดยก่อนหน้านี้ได้มีข้อตกลงกับรัสเซียเรื่องโครงการสร้างท่าเรือน้ำลึกแล้วที่ท่าไว้ โดยให้รัสเซียมาลงทุนแทนนะครับ อยากให้ประเทศไทยคนไทยได้รับรู้ว่านี่เป็นแผนที่อันตรายมาก เขาพยายามทำลายประชาชนทั้งชาวพม่าและชาวกะเหรี่ยง เราต่างต้องเผชิญการโจมตีอย่างสาหัส เขาไม่สนใจมนุษย์ที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีก คนไทยเสี่ยงมาก อยากบอกคนไทยให้จับตาแผนนี้ให้ดี พโตสรณีกล่าว ผู้สื่อข่าวถามถึงการสู้รบในเขตกองพลที่สี่ของ KNU ในช่วงนี้รุนแรงเพราะเหตุนี้ด้วยหรือไม่ พโตสรณีกล่าวว่า พม่าต้องการเอาพื้นที่นี้ให้ได้แต่ฝ่ายปฏิบัติการสู้เต็มที่ ทางฐานทีขีและทีท่านะครับ ทางฝ่ายเราก็สู้เต็มที่เหมือนกัน เราไม่สามารถสู้แบบปกติได้เพราะว่าเขาเอาอาวุธเหนือชั้นมาใช้เรื่อยๆ และตอนนี้ก็จะไปถึงนิวเคลียร์เพื่อยึดอำนาจของเขาไว้เท่านั้นโฆษกของ KNU กล่าว พโตซอรณีกล่าวว่าทหารพม่าต้องการยึดทุกพื้นที่ สร้างปัญหาและอาจกระทบต่อประเทศไทย เราอยากให้คนไทยรู้ว่าต้องร่วมกันติดตามข้อมูลกันในวันนี้และต่อๆไปในอนาคตนะครับ สถานการณ์ที่รุนแรงตลอดแนวชายแดนไทยมีทั้งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่อง ทางที่มินออนไลน์ประกาศว่าหยุดยิงหลังวิกฤตแผ่นดินไหวแต่ก็ไม่ใช่เลย เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นบอกว่าหยุดยิงแต่ไม่ใช่เลยโจมตีประชาชนส่งระเบิดมาฆ่าประชาชนของตนเองโฆษกของ KNU กล่าว พโดสรณีกล่าวว่าสถานการณ์ในรัฐกะเหรี่ยงรุนแรงมากขึ้นเราก็ต้องตอบโต้มีอะไรเราก็ต้องสู้ อีกปัญหาคือสมรภูมิการสู้รบเกิดขึ้นหลายพื้นที่มากขณะนี้ประชาชนของเราลำบากมากผู้พลัดถิ่นภายในประเทศไม่สามารถเข้าถึงการช่วยเหลืออยากให้คำนึงถึงการส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนอยากให้เพื่อนบ้านเห็นใจสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของเรานะครับก็อย่างแน่นอนนะครับทางฝ่ายทหารพม่าประกาศต่ออายุในการหยุดยิงไปอีกหนึ่งเดือนนะครับแต่ก็ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับทางฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบโจมตีอย่างต่อเนื่อง นะครับ ทางนี้เมื่อในวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทางกองทัพกะเหรี่ยง KNU กองพลที่สี่ได้ออกแถลงการอย่างน้อยห้าข้อซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง KNU เชื่อว่าจำเป็นต้องยึดฐานทัพของทหารพม่าที่ขินโมลิด ถวายกลับคืนมาเพื่อให้เกิดความมั่นคงและปลอดภัยของประชาชนทั้งในฝั่งเมียนมาและฝั่งไทยนะครับ สอง เราจำเป็นต้องปฏิบัติการกับ เอส เอ ซี เพื่อปลดปล่อยประชาชนให้สามารถกำหนดชะตากรรมตนเองได้ สาม เรามีความกังวลอย่างยิ่งต่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนเราและประชาชนไทยเนื่องจากรัฐบาลทหารเมียนมาจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เมกะวัตต์นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจากรัสเซีย โดยมีการเสนอพื้นที่ก่อสร้างสองแห่งก็คือ ทางตอนกลางของพะโคและในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายติดกับพรมแดนประเทศไทยนะครับ สี่ เราประสงค์แจ้งให้สาธารณชนทราบว่าเรากำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ถึงผลกระทบและผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากความตึงเครียดทางทหารระหว่างเรากับ เอส เอ ซี แต่พยายามดำเนินการลดผลกระทบต่อประชาชนไทย ห้า เราเคยดำเนินชีวิตประสานสอดคล้องกับประชาชนไทยทั้งอดีตและปัจจุบัน เราสัญญาว่าจะดำรงชีวิตด้วยความเคารพและรักใคร่ในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีกับประชาชนไทยนะครับ ส่วนสถานการณ์สู้รบบริเวณชายแดนตรงข้ามกับจังหวัดตากนะครับ ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานข่าวจากทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูระบุว่า กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ใช้อาวุธปืนซุ่มยิงสไนเปอร์และใช้อากาศยานไร้คนขับโดรนทิ้งระเบิดเป็นระยะระยะโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่ากองพัน ยี่สิบสี่ ฐานบ้านตันแหละในอำเภอแลงปอยจังหวัดพะอานในรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งตรงข้ามกับบ้านแม่ต้านหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนประมาณ เจ็ด กิโลนะครับ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างต่อเนื่องโดยสามารถทำลายหลุมที่ตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มม ของทหารเมียนมาได้อย่างแม่นยำนะครับ ขณะที่ทหารเมียนมาใช้เครื่องบินรบ วาย เอ เค หนึ่งสามศูนย์ สนับสนุนการโจมตีทางอากาศอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันฐานที่ตั้ง ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูและสกทพ สามสิบห้า กองกำลังนเรศวร ตสต สามสี่สี่ ได้จัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจตามแนวชายแดน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังกลุ่มติดอาวุธต่างชาติและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ ได้ออกแถลงการณ์อย่างน้อย สี่ ข้อนะครับ แถลงการณ์ถึงไทยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ